สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะก็พามาเดินทะเลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอ เอ่อชาวบ้านเนาะเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เราก็มาดูกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะตรงโน้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย ลูกล่าเมืองบนก็ไม่รู้นะคะ ก็อยากรู้เนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าชาวประมงเขาทำอะไรกันที่นี่เนาะก็ตามไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ พี่ๆเขาก็มาหาหอยเนาะเป็นหอยอะไรไม่รู้นะคะอ๋อหอยตลับ
ที่นี่เขาเรียกหอยแครงขี้
อืมเอาไปทำอะไรกินนะคะ
เอาไปผัดแกง
อ่าฮะ อืม มันจะรสชาติเหมือนหอยตลับไหมคะ
มันมีทรายมันมีทรายอยู่ข้างในอยู่
เราต้องแช่น้ำใช่ไหม
ผ่าเลยต้องผ่าแล้วก็เอาทรายออกแล้วก็แช่น้ำอีกทีนึง
อ๋อ ก็จะเป็นหอยหอยอะไรนะคะ
หอยแครงขี้
หอยแกงขี้
หอยแครง
อ๋อหอยแครงหอยแครงขี้
มันมีขี้มันอยู่ข้างใน
อ๋อ <laughs> ก็เลยก็เลยเรียกหอยแครงขี้
ค่ะ
หอยแครงขี้
นี่ไง
อืมหืมอืมหืม ตอนแรกหนูนึกว่าพี่หาเอ่อหอยนางรม <laughs> ฝั่งนี้นะคะพี่ๆเขาก็จะหาหอยแครงขี้เนาะเพราะว่าเอ่อที่เรียกหอยแครงขี้นะคะเพราะว่าข้างในก็เขาก็จะกินทรายเนาะก็จะมีขี้อยู่ข้างในเนาะเขาก็เลยเรียกหอยแครงขี้นะคะ ไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> อืม อืม การหาก็หาใน ซอกหินนะคะซอกหินแต่ข้างล่างก็คือจะเป็นทรายเนาะพี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการขูดเนาะ ขูดทรายหานะคะ ฝั่งโน้นนะคะเห็นพี่เขาบอกว่าเออพี่เขาหา หอยนางรมนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าพี่เขาหาหอยนางรมยังไงเนาะ ตรงนี้เขาก็จะหาแค่หอยหอยแครงขี้นะคะ โอ้พี่คนนี้ได้เยอะเลย <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะเป็นทรายกับหินนะคะ ปนกันเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการขุดเนาะ ค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>
เดินเรือบักมัด
อันนี้ คุณลุงเขาหา
เดินเรือบักมัด
หอย หอยอะไรนะคะ อันนี้
โอ้ยหนังร่ม
หอยนางรม เอาไปทำอะไรกินคะ
เอาไป ย่ำก็ได้เลยพัดก็ได้ได้เป็นได้เมนู
อืม ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ
เดี๋ยวมันก็เลยไหนลูก
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็เลยไหน
อะไรนะคะ
อยู่มันก็เลยไหน
อ๋อ อยู่เกาะจำนู่นนะคะ
อ๋อก็จำ
ค่ะ อือฮึ
มาเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ
มาเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็น เป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ ไม่
ค่ะ
คนไม่ค่อยเยอะ ชอบใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ได้ดูวิถี ชาวบ้านชาวบ้านด้วยเนาะ
ค่ะ มาก็มาเฮ้ยมากับข้าวได้
<laughs> ค่ะ
มากับข้าวกับ
อันนี้เกาะอะไรนะคะ เกาะปูใช่ไหมเอ่ย
เกาะปูเกาะปู
อ่าฮะ เกาะปูนะคะ ก็ถ้าใครมาก็จะเห็นบรรูยากาศของ
ปู เกาะป เกาะปูแรกไม่ขึ้นเหนือเล็กขึ้นเหนือและเกาะจำ
ชาวบ้าน อ่าฮะ
ตามหมู่บ้านติดกัน
ค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศของชาวบ้านหาหอยนะคะ หาหอยที่นี่ แล้วก็ อืม คุณป้าก็จะมาหา
ค่ะ
<laughs> มีอุปกรณ์นะคะ มีอุปกรณ์ อันนี้เราเลือกไหมคะ คุณป้าว่าเอา
เลือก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 เอาตัวโตโต
ลูกเล็กลูกใหญ่ อ๋อ อุปกรณ์ก็จะมีมีดกับ ไอตัวเคาะเนาะ ตัวขูดอ่าฮะ
มีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กเกาะอยู่
อือฮึ ก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหอยนางรมหมดเลยนะคะ
ลงแรง
อ่า
เกาะพีพีเคยไปไหมเกาะพีพี
ไปมาแล้วค่ะ
นั่นแหละเกาะพีพี
ค่ะ สวย สวยอยู่
ค่ะ
เกาะนี้หนูก็ยังไม่เคยครั้งแรกนะคะที่มา
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ แฟน
บ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
โอ้อยู่อุบลโน่นค่ะแล้วก็คือทำงานที่กรุงเทพเนาะ
โอ้ ไกลไกล
ก็คือ
ไกลเยอะเลย
มาเที่ยว <laughs> บ้านก็จะไม่มีทะเลแบบนี้นะ <laughs> บ้านหนูไม่มีทะเล
ค่ะ บนไม่มีแล้วบน่
ใช ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> พี่ๆเขาน่ารักมากเลยนะคะ ก็เรา พูดคุยกับเขา เขาก็เป็นมิตรเนาะ จะพาคุณผู้ชมสำรวจ แถบๆนี้นะคะว่า เราจะเจออะไรตามซอกหินไหมเนาะ ก็คือณตอนนี้ เป็นช่วงน้ำลงนะคะ น้ำลงเนาะ อุ๊ยเจอปูนะคะคุณผู้ชม เป็นปู ปูอะไรไม่รู้ นี่ยังมีชีวิตนะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะ เฮ้ยยะยะอย่าหนีบแล้วนะอะอะน่ะเห็นไหมคะเขาก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ สู้นะคะสู้สู้ชีวิตจ้าด แต่ว่ากล้ามเขาสวยมากนะคะกล้ามมีตรงปลายกล้ามจะมีสีขาวเนาะ ก็คือสวยมาก สู้ชีวิตมากนะคะ สู้ชีวิตมาก อึด ฮะ สู้ชีวิตเหรอ ฮะ ขอจับเธอหน่อยสิ เขาจะให้เราจับไหมแค่นั้นเดี๋ยวนะคะ โอ้ยสู้ชีวิตมาก อืด อืด อ๋อ เขาไม่ยอมออกนะคะคุณผู้ชมสู้ชีวิตมากนะคะ ไอ้ อึบ ไอ้ ปูอะไรเอ่ยคุณผู้ชมรู้จักไหมเอ่ยอันนี้เป็นปูอะไรคะ ปูอะไรเอ่ย ตัวใหญ่พอสมควรนะคะ ตัวใหญ่พอสมควรเนาะ ก็เราแค่จับเขาดูนะคะ เราก็ปล่อยเขาไปเนาะ อันนี้นะคะ เป็นกั้งที่ลูกลามบนบอกเนาะ เป็นกั้งทะเลนะคะ นี่นี่นี่เดินดอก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 เลย แต่ไปไวมากนะคะณตอนนี้ก็คือเราเราไม่ได้ขยับเนาะเขาก็เลย ให้เราได้เห็นนะคะ แต่คือเขาไปไวมากนะคะ เดี๋ยวลูกลาเมืองบนพาดูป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 ูนะคะ ปูสู้ชีวิต สู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตมาก ไปไหนแล้วล่ะหลบแล้วนะคะ เข้าไปซ่อนแล้ว น้องปูนะคะ น้องปูรู้หนีบรองเท้าลูกล่าเมืองบนขึ้นมา เมื่อตะกี้นะคะ จะให้ดูว่า ตัวใหญ่ไหมเนาะ สู้สู้มากเลยนะคะ ชะชะ ชะ สู้เหรอ เธอสู้เราเหรอ หืเธอสู้เราเหรอ เธอสู้เราไม่ได้นะ เธอเข้าใจไหมว่าเธอสู้เราไม่ได้ เธอตัวโตกว่าเธอนะ เธอจะสู้เราเหรอ หือันนี้เป็นปู พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ไม่น่าจะเป็นปูม้าเนาะ เพราะว่า ก็ทรงคล้ายปูม้านะคะ แต่ว่า ก็ ไม่แน่ใจ ชอบ สู้มากนะคะ